สวัสดีครับ วันอังคารที่ 5 มกราคม 64 นะครับเผลอแป๊บเดียว วันเวลาปีใหม่ก็ 6 วัน 5 วัน 5 วันจะ 6 วันแล้ว วันนี้ตาตุ๊ มาพบกับท่านในบรรยากาศ ตอนเช้าอากาศ สดชื่นนะครับ อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นนะ ประมาณ 20 กว่าๆก็กำลังพอดีพอดีกับบรรยากาศบ้านเรา นะครับ วันนี้ใส่เสื้อวอร์ม <laughs> วอร์มนึกถึงตอนรับราชการเป็นทหารนะครับ ชุดวอร์มมาตรฐานสากลของกองทัพบก <laughs> นึกเห็นใส่เสื้อชุดวอร์มออกกำลังกาย นะครับ เกษียณอายุราชการมาก็ได้1 ปี 1 ปี 2-3 เดือนแล้วนะ 3-4 เดือนนั่นแหละนะครับ ตุลา6 62เกษียณอายุราชการ นะครับ ได้เลื่อนยศ ได้มีตำแหน่ง สุดท้ายก็ เป็นนายทหารประจำผู้บังคับบัญชา อัตราพันโท นะครับ เกษียณอายุราชการ มาก็เป็นข้าราชการบำนาญในสังกัดกองทัพบก ก็ไม่มีหน้าที่อะไรอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่า บุญบารมี ผลงานที่ทำสะสมมานะครับ ก็มีทำให้ได้รับ บำนาญ รายเดือน นะครับ พอที่จะ ยังชีพเลี้ยง ตัวเองและครอบครัวให้มีความสุขไป ก็รักษาสุขภาพครับ ออกกำลังกายตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี นะครับ อันนี้ก็ ไปตรวจแล้วทั้งผลเลือดผลอะไรทุกอย่างก็ อาจจะเกินไปบ้างแต่ว่า ก็ควบคุมนะครับควบคุมก็ปกตินะครับ ให้อยู่อย่าง มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เป็น คนแก่ที่มี สุขภาพดี นะครับ เห็นทหารเก่าๆท่านหลายท่านนะหลายสิบท่าน นะเกษียณแล้ว 70-80 ปีท่านยังเดินออกกำลังกาย ยังหนุ่มยังสุขภาพดีอยู่นะครับ ก็พยายามจะเลียนแบบท่าน ในการควบคุมอาหารนะครับ อาหารก็กินแต่พอประมาณ ตามวัยนะครับ สุขภาพอารมณ์แจ่มใสนะครับ เลี้ยงหลานไป นะครับนี่ชีวิตเรามันไม่มีอะไรแน่นอน ถึงจะควบคุมดูแลสุขภาพดี ขนาดไหนก็ โรคภัยไข้เจ็บหรือ ธรรมชาติมันให้ชีวิตมายังไงก็อย่างนั้นแหละนะครับ โดยเฉพาะโรคร้ายที่คนไทยเป็นกันมากก็คือโรคมะเร็งเนี่ย มันสามารถเป็นได้กับทุกคนทุกวัย ไม่ว่ายากดีมีจนนะ นั้นก็แล้วแต่ชะตาชีวิตของมันนะครับ มันจะมาเมื่อใดก็ช่างมันนะ นั่นอย่าไปคิดมากนะครับ มีความสุขตอนเช้านะครับ วันนี้น้องคารินยังไม่ตื่นนะฮะ ตื่นสายอากาศยามเย็นนะครับ ก็พบกันตอนเช้า พบคุยกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ